ครับผมสวัสดีนักเรียนชั้นม.1 อีกครั้งนะครับในคลิปนี้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเลือกซื้อผักสดนะครับเนาะถ้าในหนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ยนะครับเนาะก็จะอยู่หนังสือเรียนที่หน้า 54 นะครับเนาะวันนี้คุณครูมายกตัวอย่างการเลือกซื้อผักประมาณ 6 ชนิดด้วยกันนะครับเนาะก็จะมีที่แตกต่างออกไปจากหนังสือเรียนด้วยนะครับเนาะดังนั้นนะฮะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับเนาะไปพร้อมๆกันว่า ในการที่เราจะทำอาหารเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะทำอาหารเพื่อรับประทานเนี่ยนะครับเนาะเรามีหลักในการที่จะไปซื้อผักนะฮะผักใบเขียวผักสดได้ยังไงนะครับเนาะในรายวิชาเพิ่มเติมเนี่ยเราจะเรียนเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวเดี๋ยวนักเรียนก็จะรู้จักผักนะครับเนาะไม่น้อยกว่า50ชนิดที่คุณครูจะมาสอนกันนะครับเนาะน่าจะเริ่มเรียนวิชาเพิ่มเติมเนี่ยน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับเนาะ สัปดาห์นี้นะฮะในหน่วยการเรียนรู้นี้นะฮะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเลือกซื้อผักนะครับเนาะผักในท้องตลาดเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยถ้าในหนังสือเรียนเนี่ยนักเรียนลองเปิดหนังสือเรียนนะครับหน้า54นะครับเนาะคุณครูเนี่ยจะมีใบงานให้นักเรียนทำเป็น Live Worksheet แต่ว่านะฮะก็จะมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาคืออย่างนี้นะครับ ในใบงาน Live Worksheet เนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างการเลือกซื้อผักมาทั้งหมด4 ถึง 5 ชนิดด้วยกันนะครับเนาะนักเรียนก็ พิมพ์นะฮะพิมพ์ข้อความก่อนนะครับเนาะพิมพ์ข้อความว่าผักที่นักเรียนเลือกเนี่ยคือชื่ออะไรนะครับเนาะแล้วมีหลักในการเลือกซื้อผักชนิดเนี้ยอย่างไงบ้างแต่ครูจะเว้นรูปภาพไว้เมื่อนักเรียนเติมข้อความเสร็จแล้วใช่ไหมครับนักเรียนจะแคปหน้าจอเสร็จปุ๊บนะครับเนาะนักเรียนเอารูปภาพที่นักเรียนแคปในหน้าจอเนี่ยนะครับเนาะไปเข้าแอปพลิเคชันอะไรก็ได้นะครับเนาะที่นักเรียนมีในโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็หารูปภาพผักที่นักเรียนเลือกเนี่ยมาแปะลงในกรอบสี่เหลี่ยมที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะครับเนาะก็จะเป็นการงานที่ ไม่ได้ลอกกันนะฮะนักเรียนต้องหาผักของตัวเองที่ตัวเองชอบนะฮะอาจจะเป็นตามสไลด์ที่คุณครูสอนนะฮะ6ชนิดนี้หรือว่าอาจจะเป็นตามหนังสือ3ชนิดนี้ก็ได้นะครับในหนังสือเรียนเนี่ยก็จะมีเรื่องของกะหล่ำปลีนักเรียนอาจจะรู้จักเนาะน่าจะรู้จักเนาะกะหล่ำปลีเนี่ยเป็นห่อเป็นหัวนะครับเนาะกะหล่ำปลีเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เวลาเราเลือกซื้อกะหล่ำปลีเนี่ยเอาเวลานักเรียนสังเกตคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมนะคุณแม่ไปซื้อผักหรือกะหล่ำปลีเนี่ยส่วนใหญ่จะจับขึ้นมาแล้วก็เหมือนแบบ ชั่งดูน้ำหนักนะฮะเวลาเราซื้อกะหล่ำปลีนักเรียนผักที่เป็นหัวนักเรียนจำไว้เลยว่าถ้าผักที่เป็นหัวกินใบเป็นหัวเนี่ยนะครับเนาะส่วนใหญ่เวลาเราซื้อเนี่ยเราควรที่จะดูที่น้ำหนักถ้าน้ำหนักมากหมายความว่าข้างในมันแน่นมันมีใบ นะครับเนาะเราก็จะได้เนื้อผักเนี่ยเยอะนะครับเนาะนะฮะแต่ถ้าข้างในถ้ามันเบาเนี่ยนักเรียนข้างในมันจะกลวงดังนั้นเวลาเราซอยออกมาเนี่ยมันก็จะได้น้อยนะครับเนาะ นะกะหล่ำปลีเป็นยังไงเอ่ยเดี๋ยวไปดูในหนังสือหน้าที่54นะครับเนาะครูไม่มั่นใจว่าสไลด์คุณครูจะมีหรือเปล่านะครับเนาะ นะครับเนาะ แล้วก็กะหล่ำปลีเนี่ยนะฮะเนาะเป็นใบเวลาเราเลือกซื้อเนี่ยควรจะเลือกซื้อเป็นหัวที่มันสมบูรณ์นะฮะเป็นหัวเนาะนะมีใบสีเขียวอ่อนไม่มีรอยช้ำนะครับต่อมานะครับในหนังสือเรียนเนี่ยจะมีแตงกวาแตงกวาส่วนใหญ่นักเรียนก็ทานแตงกวากันนะครับเนาะแตงกวาเวลาเราเลือกซื้อนะที่สำคัญคือควรจะมีผลที่ตรงนะแตงกวามันเป็นแท่งใช่ไหมนะควรที่จะเลือกซื้อผลที่มันตรงนะครับเนาะ มีผิวสีเขียวนะนักเรียนจะเห็นว่าแตงกวามันจะมีทั้งสีขาวสีเหลืองสีเขียวถ้าสีเขียวเนี่ยคือมันสดใหม่อยู่นักเรียนถ้ามันออกเหลืองออกขาวเนี่ยมันแสดงว่ามันเริ่มจะ ข้างในมันอาจจะเน่าแล้วก็ได้นะครับแล้วแต่พันธุ์มันนะครับเนาะนะแล้วก็ผิวเนี่ยควรที่จะ ผิวมันจะขรุขระไม่รีบจนเกินไปนะครับแล้วก็ผล กลมกลึงสม่ำเสมอกันนะครับเนาะต่อมานะครับในหนังสือเรียนนะครับเป็นมะเขือนะครับมะเขือเนาะมะเขือควรจะเลือกซื้อขั้วที่มีสีเขียวขั้วต้องติดกับผลอยู่นะครับเนาะ นะฮะแล้วก็กลีบเนี่ยกลีบเลี้ยงยาวมีน้ำหนักมากผิวไม่เหี่ยวนะครับเนาะนี่คือในหนังสือเรียน3ชนิดนะครับเนาะนักเรียนอาจจะเลือกในหนังสือเรียนก็ได้นะครับเนาะต่อมานะครับเนาะอันนี้นะฮะนักเรียนเคยรู้จักละแครอทนะฮะเวลาเราจะเลือกซื้อแครอทมาทำอาหารเนี่ยคุณครูบอกเลยว่าแครอทต้องมีสีอะไรต้องมีสีส้มสดและสีมันต้องสม่ำเสมอกันไม่ใช่ว่าตรงนี้ขาวตรงนี้ ส้มเนี่ยมันแบบถูกต้องนักเรียนนะครับเนาะต้องมีสีส้มนะ สดนะฮะเสมอกันนะผิวของแครอทเนี่ยต้องเรียบนักเรียนนะฮะเรียบเนียนแท่งต้องตรงนะฮะไม่มีรอยแตกถ้ามีรอยแตกหมายความว่ามันแก่นักเรียนลูกถ้ามันแก่เนี่ยเวลาเราเอามาทำอาหารเนี่ยมันจะแข็งนะครับเนาะดังนั้นนะควรจะเลือกนะฮะที่มันไม่มีรอยแตกโอเคนะฮะแล้วผลมันตรงผิวมันเรียบสีส้มนะฮะ ต่อมาผักชนิดที่2นะฮะเรียกว่าผักกาดหัวหรือเราเรียกว่าผักกาดขาวก็ได้นะครับเนาะผักกาดขาวหรือผักกาดหัวเนี่ยส่วนใหญ่เราจะดูที่น้ำหนักด้วยนะดูน้ำหนักด้วยนะครูบอกเลยว่าถ้าเป็นผักเนี่ยที่เป็นหัวเป็นหอกเนี่ยหนึ่งน้ำหนักนะสองดูที่สีของใบต้องเป็นใบสีเขียวสดนะครับเนาะไม่มีรอยช้ำนะครับเนาะแล้วก็ใบอ่ะใบที่เขาห่อหัวอยู่เนี่ยมันควรที่จะติดกับโคนแน่นนะโคนแน่นถ้าใบเนี่ยมันหลุดออกมาแสดงว่ามันเก่าแล้วนักเรียนเขาเก็บมานานละเราไม่ควรซื้อนะครับเนาะอย่างที่ครูบอกว่ามันต้องมีน้ำหนักแล้วนะเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยอาจจะหนักหน่อยคือส่วนใหญ่เราจะซื้อ เราจะจับสองชิ้น อ่ะ อันนี้เบาเอาวาง อีกอันนึงมา อ๋อ อันนี้หนักเอาไว้ อะไรเงี้ยนะครับเนาะ เวลาเราไปซื้อนะครับเนาะ ต่อมานะครับ อันที่สาม มะเขือเทศนะครับเนาะ เอ๊ะ มะเขือเทศเนี่ยเราควรจะเลือกซื้อยังไงเอ่ยนะครับเนาะ มะเขือเทศนะฮะ นักเรียนดูเลยว่าสีผิวของผลเนี่ย ผลที่สุกแล้วมะเขือเทศต้องเป็นสีอะไรเอ่ย สีแดงนะครับเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีมะเขือเทศบางชนิดที่เวลาเขาเอามาขายเนี่ย มันยังเขียวอยู่นะครับเนาะ มันสามารถทิ้งไว้ให้มันแดงได้นะ แต่ว่าถ้าเราจะเอามาทำอาหารนะลูกนะฮะ เราควรที่จะเอามะเขือเทศที่มันแดงเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ มาทำอาหารนะครับเนาะ แล้วผิวของมะเขือเทศนักเรียนลูก มันต้องตึงนะ บ่ใจ้ว่ามันหย่อนลูก หรือว่ามันเหี่ยว ถ้ามันเหี่ยวหรือมันหย่อนหรือมันไม่เรียบเนียนหรือมันช้ำเนี่ย แสดงว่ามันเก่าแล้วลูก มันจะเน่าแล้ว อย่าซื้อเด็ดขาดนะฮะ ดังนั้นเวลาเราซื้อมะเขือเทศดูที่ผิวลูก มันต้องเนียน ต้องตึง ต้องเต่งนะครับเนาะ แล้วก็สีมันต้องสีแดงสดนะฮะ เวลาเอามาทำอาหารมันก็จะทำได้เลยนะครับเนาะ ต่อมานะครับเนาะ ผักชนิดที่สี่ก็คือผักคะน้า ผักคะน้านักเรียนลูก เขาจะกินทั้งต้นแล้วก็กินทั้งใบ ดังนั้นเวลาดูเนี่ยนะครับเนาะ หนึ่งคือดูที่ใบนะเนาะ ส่วนใหญ่ผักคะน้าบางคนชอบ บางคนไม่ชอบ เนื่องจากว่ามันมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับเนาะ ใบของผักคะน้าต้องเป็นใบสีเขียวเข้มนะฮะ ไม่เหี่ยว ลำต้นจะต้องอวบไม่ลีบนะ บ่ใจ้น้อยๆ เนี่ย คือผักคะน้าลูก เขาจะกินทั้งต้นแล้วก็ทั้งใบอย่างที่ครูบอกนะครับเนาะ ดังนั้นลำต้นมันจะควรจะอวบนะครับเนาะ ก้านแล้วก็ต้นเนี่ยควรจะแข็งแรงนะครับ บ่ใจ้ว่าเหี่ยวยอบแยบเนี่ย ซื้อมาเนี่ย คือมันเขากลับเก็บมานานแล้ว เราไม่ควรซื้อผักแบบนี้มานะครับเนาะ ต่อมานะครับ อันนี้แตงกวาครูบอกไว้เมื่อกี้แล้วเนาะว่าแตงกวานะครับ ควรจะเลือกสีเขียวนะครับเนาะ สีเขียวอาจจะเขียวนวล เขียวนวลน่ะ คือเขียวออกเหลืองนิดๆ แต่ไม่ใช่ว่าเหลืองไปเลยนะ ถ้ามันเหลืองไปเลยเนี่ยแสดงว่ามันเน่านะครับลูกนะ ผลของแตงกวาเนี่ยมันจะต้องตรงนะ มันจะต้องตรงนะครับเนาะ ผิวของแตงกวาเนี่ยควรจะเรียบเนียนนะฮะ แล้วก็ลูกกลมกลึงสม่ำเสมอ คือมันเต่งอ่ะ มันเต่ง โอเคเนาะนะครับเนาะ และประเภทที่หกนะครับ ก็คือกะหล่ำปลีสีม่วง ถ้าในหนังสือเรียนจะเป็นกะหล่ำปลีกะหล่ำเขียวที่เราเอาไปผัดกันนะครับเนาะ อันนี้เป็นกะหล่ำปลีสีม่วง ส่วนใหญ่เนี่ยสองอันเนี่ยก็จะเลือกซื้อเหมือนกัน คือถ้าผักมีหัวอย่างที่ครูบอกต้องดูที่น้ำหนัก คือเอาจับขึ้นมาสองชิ้นแล้วก็ลอง เอ๊ะ อันไหนมันหนักกว่ากัน ควรจะซื้ออันนั้นนะครับเนาะ ดังนั้นผักมีหัวส่วนใหญ่เขาจะขายแบบชั่งกิโลนะครับเนาะ นะฮะ เวลาเราซื้อผักที่เป็นหัวเนี่ยนะครับเนาะ ต้องไม่มีรอยช้ำหรือเน่านะฮะ ใบควรจะห่อหัวแน่นสมบูรณ์นะครับเนาะ น้ำหนักควรจะมีน้ำหนักพอประมาณนะครับเนาะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการเลือกซื้อผักทั้งหกชนิด รวมกับในหนังสืออีกสามชนิด เป็นทั้งหมดเก้าชนิด นะครับ นักเรียนเลือกมา 4 น่าจะ 4 นะ ใบงานครูจำไม่ผิดนะครับเนาะ 4 หรือ 5 ชนิดนะครับเนาะ เลือกอันไหนก็ได้นะครับเนาะ อาจจะเป็น 6 ชนิดนี้นะครับ รวมกับ 3 ชนิดในหนังสือก็ได้นะครับเนาะ นักเรียนก็เขียนนะฮะ พิมพ์ชื่อมา มันจะเป็นใบงาน Life Worksheet ใช่ไหมลูกนะครับเนาะ นักเรียนก็พิมพ์ว่าชื่อผักชื่ออะไรนะครับเนาะ แล้วก็มีหลักการเลือกซื้อยังไงบ้าง แล้วก็พอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็แคปหน้าจอเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เอารูปภาพที่นักเรียนแคปหน้าจอเนี่ยไปเข้าแอปพลิเคชัน แล้วก็หารูปภาพผักที่นักเรียนเลือกเนี่ยนะครับเนาะ มาแปะลงในกรอบสี่เหลี่ยมที่คุณครูเตรียมไว้ แล้วก็นำมาส่งใต้โพสต์งานเหมือนเดิม โอเคนะครับเนาะ ดังนั้นใครที่มีคำถามนะครับ นักเรียนสามารถที่จะถามคุณครูได้ที่ในกล่องข้อความแชทนะฮะ อาจจะเป็นเพจห้องเรียนหรือว่ากลุ่มการอาชีพ ม.1 ก็ได้ที่มีครูเก่งอยู่ หรือใครที่จะสะดวกทักแชทมาส่วนตัวมาถามว่า เอ๊ะ ควรจะทำยังไงนะครับเนาะ ก็สามารถที่จะสอบถามได้เช่นกันนะครับเนาะ สำหรับวันนี้การเลือกซื้อผักสดนะฮะ จบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการเลือกซื้อผลไม้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันไปทีละคลิปละคลิป แล้วก็สุดท้ายมาเราก็อาจจะต้องได้ทำอาหาร ถ้าโชคดีเปิดเทอมก็จะได้มาทำที่โรงเรียน ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น เราก็อาจจะได้ทำอาหารที่บ้าน ครูก็จะเอาเมนูง่ายๆมาก่อน อาจจะเป็นไข่ลูกเขยอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ข้าวผัด ผัดกะเพราเนี่ย ครูก็จะมาสาธิตการทำอาหาร แล้วก็เราก็จะทำตามคลิปที่คุณครูสอน แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาอย่างนี้ก็ได้นะครับเนาะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับเนาะ เพราะหน่วยการเรียนรู้นี้ค่อนข้างจะใหญ่มากพอสมควรนะครับเนาะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ บ๊ายบายครับ